ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งโปรแกรมนะครับ Microsoft Office เวอร์ชัน 2010 นะครับ พร้อมตัว crack นะครับ โปรแกรมก็คือที่โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีไฟล์ติดตั้งนะครับ นี่ตัวติดตั้งของผมนะครับ ที่โหลดมา แล้วก็ตัว crack ที่โปรแกรมเมอร์ไทยได้ crack มาให้ใช้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะครับที่ ผมคลิกที่ Setup นะครับ ก็จะมีหน้าต่างของ Office เด้งขึ้นมานะครับ เราก็เลือกเป็น Microsoft Office นะครับ Professional Plus 2010 นะครับ คลิกต่อไปนะครับ หน้าต่างต่อไปนะครับ ก็คือเลือกการติดตั้งที่คุณต้องการนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกติดตั้งเดี๋ยวนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการติดตั้งแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือลงทุกโปรแกรมของ Office นะครับ เราก็ลองเลือกกำหนดเองนะครับ ช่องแรกจะเป็นเลือกภาษานะครับ ในที่นี้จะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวเลือกการติดตั้งนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเลือกว่าเราจะเอาโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ก็คือโปรแกรมที่ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ เพราะว่าจะหนักเครื่องนะครับ เปลืองพื้นที่การใช้งานนะครับนี่ครับสมมุติว่าโปรแกรม OneNote ผมไม่ได้ใช้ก็ไม่พร้อมแบบนี้นะครับตำแหน่งที่ติดตั้งแฟ้มนะครับ ก็คือการ set path นะครับ ว่าเราจะติดตั้งแล้วจะให้โปรแกรมไปอยู่ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็นแบบ default นะครับ ก็คือใช้ C Program Files แล้วก็เป็น Office นะครับ ส่วนข้อมูลผู้ใช้นะครับ ก็จะให้เติมชื่อเต็มชื่อย่อแล้วก็องค์กรนะครับ แต่ในที่นี้มัน set auto มาเป็นชื่อเต็มก็คือชื่อเครื่องนะครับ ชื่อย่อแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใส่ชื่อเจ้าของเครื่องนะครับ องค์กรเช่นกันครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ครับในที่นี้ผมก็ใส่เป็นองค์กรชื่อเจ้าของเครื่องก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกติดตั้งเดี๋ยวนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการติดตั้งนะครับ ก็รอประมาณ 5-10 นาทีนะครับ
You build me up, you break me down. My heart, it pounds, yeah, you got me. With my hands up, you got Me now, you got that sound, yeah, you got me.
ครับนี่นะครับก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ โปรแกรมติดตั้ง นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็กดปิดออกนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการ activate นะครับ Office 2010 นะครับ เขาก็จะมีตัว activate นะครับ Activate Office 2010 นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมี choice ให้เลือก 5 อย่างนะครับ อื่นก็อะไรไม่รู้นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ ในที่นี้เราเลือกตัวที่ 2 นะครับ Activate Office นะครับ นี่จะเด้งหน้าต่างนะครับ Activate Office 2010 นะครับ มี choice ให้เลือกหลาย choice ครับ แต่ในที่นี้เราจะเอาตัวที่ 2 นะครับ Activate Office 2010 นะครับ นี่นะครับ กด Yes นี่คือขั้นตอน นะโปรแกรมก็จะทำการ Activate ถึงตรงนี้นะครับ กด Enter ครับ ตรงนี้กด Yes ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กด Enter แล้วกด Exit ออกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไม่เช็คดูโปรแกรมนะครับ ที่ลงไปแล้วแล้วก็ Activate ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ ที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับ Microsoft Word นะครับ โปรแกรมที่ Activate เสร็จแล้วนะครับ เราใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าเป็นสังเกตได้ง่ายนะครับ ที่ยังไม่ Activate นะครับ จะขึ้นแถบสีแดงๆข้างบนหัวนะครับ มันก็จะบอกว่าให้เรา Activate นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ